สวัสดีค่ะ พบกับครูวนิดาแก้วมุข ครูจะพานักเรียนฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำ คำที่ประสมสระอะมีตัวสะกด จุดประสงค์การเรียนรู้ อ่านแจกลูกสะกดคำ คำที่ประสมสระอะมีตัวสะกดได้ถูกต้อง สระอะ อ่านว่าอะ สระอะเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะ คำที่ประสมสระอะ เมื่อมีตัวสะกด อะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ ฝึกอ่านตามครูเลยนะคะ กออะดอ กัด กัด จออะดอ จัด จัด ตออะดอ ตัด ตัด รออะกอ รัก รัก ปออะกอ ปัก ปัก นออะบอ นับ นับ สออะบอ สับ สับ ขออะบอ ขับ ขับ ขออะนอ ขัน ขัน ฝออะนอ ฝัน ฝัน